พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศกว่าสุธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี อันพระคุณใครๆในพิภพ ยังรู้จบแจ้งคำมาพร่ำขาน แม่กับพ่อมีคุณต่อบุตรสุดประมาณ ขอกราบการระลึกถึงซึ่งพระคุณ เจ้าข้าเอ๋ยใครหนอใครให้กำเนิด จึงก่อเกิดเติบใหญ่ด้วยไออุ่น ทั้งกล่อมเจียงเลี้ยงลูกมาด้วยการุณ ช่วยค้ำจุนจนรอดพ้นเป็นคนมา ถึงลำบากร่างกายใจห่วงลูก ด้วยพันผูกห่วงใจไม่ห่วงหาย หัวอกใครจะอุ่นเท่าอีกเล่านา คอยปลอบเช็ดน้ำตาข่าวระทม เป็นแดนใจใสสะอาดปราศกิเลส เป็นสรรเพชรของบุตรพิสุทธิสม ความรักเปี่ยมเมตตาน่านิยม ประดุจลมโชยเย็นใครเห็นดี หอบสังขารทำงานเลี้ยงลูกน้อย เกรงจะด้อยใจซ้ำต่ำศักดิ์ศรี จึงส่งให้ได้ศึกษาวิชามี ให้ได้ดีกว่าแม่พ่อหวังรอคอย เหมือนนกกาหาเหยื่อมาเพื่อลูก เรอความสุขหาทรัพย์ไว้ให้ใช้สอย ยามไก่พาจากอุราตั้งตาคอย ใจระหอยนอนสะอื้นฝืนขมสวง กว่าลูกลูกจะสำนึกพระคุณท่าน ช่างเนิ่นนานบางชีวาลาลับลวง บางก็ป่วยจนแทบสิ้นแดดวง ลูกจึงห่วงเอาใจใส่ในกายา อย่ารอให้ใกล้ตายจึงไก่ไกล เป็นศพไปจึงรู้บุญคุณท่านนา ยามท่านอยู่ควรรู้ชัดสร้างศรัทธา ตอบแทนคุณมารดาบิดาเอ่ย ขอนอบน้อมมอบกราบแท้ ระแม่แก้ว สำนึกแล้วความเลวเคยเลวไหล ลูกซึ้งแล้วแนววิถีที่เป็นไป แม่ช้ำใจเพราะลูกมาจนชาชิน ลูกสร้างกรรมลำบากกับเท้าแม่ ซึ้งใจแท้แม่อภัยให้หมดสิ้น น้ำตาแม่แต่ละหยดที่ลดลิน ลูกทวินดังน้ำกด รดหัวใจ ลูกขอบวชแทนพระคุณคุณแม่แล้ว ลมโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ย อันกุศลผลบุญที่คุณเคย ขอชดเชยคุณแม่พรันกตัญญู ช่วงพ่อแม่เรายังมีชีวิตเรากราบท่านให้ของท่านบอกรักท่านให้มากๆเราแสดงออกให้ท่านเห็นช่วงที่เรามีชีวิตหรือว่าช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่อย่าไปแสดงความรักตอนที่ท่านไม่มีลมหายใจตอนที่ล้างไร้วิญญาณประโยชน์ก็จะไม่มีจะไม่ได้เห็นน้ำตาจะไม่ได้เห็น การกระทำน้ำจิตน้ำใจก็จะไม่มีฉะนั้นเราควรกราบพ่อกราบแม่แสดง ความกตัญญูกตเวทีต่อหน้าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่แล้วเราก็จะเจริญหน้าที่การงานของเรา